สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้งเชลซีครับเรามาดูข่าวเชลซีในช่วงเช้าของวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างเชลซีช่วงเช้าวันนี้ สาวกเชลซีสุดตื่นเต้นสุดขีดหลังฮาแลนด์ส่งสัญญาณย้ายทีมล่าสุดหลัง ไอ จี เขามีการเคลื่อนไหว โดยทำเอาสาวกสิงห์ต้นครามเชลซีออกอาการตื้นตันใจกันที่สุดนะฮะหลังเห็นเออร์ลิงบาวฮาแลนด์ส่งสัญญาณคล้ายยืนยันการจะย้ายมาทางเชลซีทางบนอินสตาแกรมส่วนตัวโดยแฟนๆเชลซีบางส่วนนั้นมีทฤษฎีที่ยอดเยี่ยมเกี่ยวกับทางเออร์ลิงบาวฮาแลนด์โดยดาวเตะทีมชาตินอร์เวย์รายนี้กำลังครองพื้นที่ข่าวตลาดการซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้และทัพสิงห์ต้นครามเชลซีก็หวังว่าพวกเขาจะเป็นฝ่ายเอาชนะในการแข่งขันล่าลายเซ็นนักเตะที่เป็นที่ต้องการตัวมากที่สุดในวงการฟุตบอลยุโรปณขณะนี้โดยฤดูกาลที่แล้วนี้ฮาแลนด์คนนี้ทำไปคนเดียว สี่สิบเอ็ด ประตูนะฮะจากการลงสนามให้กับทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์และหากเจ้าตัวยิงได้ในปริมาณนั้นให้กับทางเชลซีน่าจะทำให้พวกเขากลายเป็นตัวเต็งคว้าแชมป์ธุรกิจในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด นี้อย่างแท้จริงอย่างไรก็ตามพวกเขาอาจจะต้องผิดหวังในการที่จะให้แข้งวัยปีรายนี้ย้ายมาเล่นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ในช่วงซัมเมอร์นี้เมื่อทางมิชาเอลซอกผู้อำนวยการบริหารดอร์ทมุนด์นะฮะยืนยันแล้วว่าไม่มีแผนที่จะขายดาวเตะรายนี้ออกจากทีมไป ในความเป็นจริงแล้วนี่ถือว่าเป็นประโยชน์ทางการเงินสำหรับทางยอดทีมแห่งศึกบุนเดสลีกาหากพวกเขาขายฮาแลนด์ออกไปนั่นเป็นเพราะเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลหน้าค่าฉีกสัญญาของนักเตะวัยสิบปีรายนี้จะลดลงเหลือมูลค่าแค่ เจ็ดสิบห้า ล้านยูโรหรือประมาณ หกสิบสี่ ล้านปอนด์จะเริ่มมีผลใช้งานซึ่งหมายความว่าสโมสรต่างๆจะสามารถประหยัดเงินได้หลายล้านบาทนะฮะในการคว้าตัวเขาคนนี้ไปร่วมทีมท่ามกลางการรายงานมาว่าทัพเสือเหลืองปักราคาขายไว้เกินหนึ่งร้อยล้านปอนด์โดยทางซ็อกได้กล่าวมาว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเราวางแผนกับทางเออร์ลิงสำหรับฤดูกาลใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากนั้นที่กล่าวมาก็กลายเป็นที่ชัดเจนมาว่าแฟนบอลเชลซีจำนวนหนึ่งไม่คิดมาว่าความคิดเห็นของซ็อกดังกล่าวนั้นจะเป็นจุดจบของสิ่งที่กำลังจะกลายเป็นมหากาพย์การย้ายทีมเพราะในความเป็นจริงแล้วฮาแลนด์คนนี้ได้บอกใบ้เป็นนัยๆมาว่าเขานั้นกำลังมุ่งหน้าไปที่เชลซีโดยการโพสต์ภาพบนอินสตาแกรมของเขาเป็นภาพขณะที่ทำงานในฟาร์มและจะเห็นเขาสวมเสื้อสีน้ำเงินสุดตาพร้อมแคปชั่นจบแล้วแว่นกันแดดและเสื้อผ้าแฟนซี ตอนนี้ได้เวลากลับไปทำงานกับเพื่อนของผมแล้วและนั่นทำให้แฟนๆเชลซีนั้นออกอาการตื่นเต้นเป็นอย่างมากต่างพากันแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์กันอย่างล้นหลามกันเลยทีเดียว โดยแฟนๆที่คอมเมนต์ก็จะมีอย่างเช่นฮาแลนด์ในชุดสีน้ำเงินมาเชลซีเร็วๆนะ ดูดีมากๆเลยในชุดสีน้ำเงิน เออร์ลิงบาวฮาแลนด์ในชุดสีน้ำเงิน ฮาแลนด์ใส่สีน้ำเงินฮาแลนด์ใส่ไนกี้ Here we go ได้เลย ฟาบริซิโอโรมาโน ฮาแลนด์ใส่ชุดสีน้ำเงินเปิดตัวที่เชลซีเลยไหม หรือฮาแลนด์ใส่เสื้อสีน้ำเงินกรีดและก็กระดิดร้อง หรือว่าจะฮาแลนด์ใส่จัมเปอร์สีน้ำเงินไม่มีสัญญาณไหนจะชัดเจนไปกว่านี้แล้วเขากำลังกลับบ้าน หรือว่าเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์สวมชุดสีน้ำเงินดีลมาเชลซีจะสำเร็จลุล่วงไปแล้ว และสุดท้ายนะผมก็ได้บอกว่าเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์นั้นเป็นเดอะบลูยินดีต้อนรับสู่เชลซี เป็นว่างานนี้นะผมก็ยังเป็นข่าวที่ยังไม่ชัวร์ประมาณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไรฮาแลนด์กับดีลของเชลซี แล้วมาดูข่าวต่อมากันดีกันครับ คู่ควรลุ้นบัลลงดอร์เจาะผลงานจอร์จินโญ่หนึ่งในฟันเฟืองอิตาลีพาทีมไปแชมป์ยุโรป โดยปฏิเสธไม่ได้บอกว่าเป็นช่วงขาขึ้นของทางจอร์จินโญ่อย่างแท้จริงนะฮะหลังจากทำผลงานได้โดดเด่นกับทางเชลซีสโมสรดังของศึกฟุตบอลอังกฤษจนทำให้ได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและก็ซีซั่นล่าสุดไปครองแต่ตอนนี้ยังไม่ได้แชมป์ยูโร สองพันยี่สิบ ร่วมกับทางทีมชาติอิตาลีอีกนะ โดยบางคนก็ได้มองว่าจริงๆแล้วมิดฟิลด์เชื้อสายบราซิลรายนี้ควรจะมีลุ้นรางวัลบัลลงดอร์ถ้าหากนำบ้านเกิดได้แชมป์ยูโร สองพันยี่สิบ อยู่แล้วจากการที่ฟอร์มของเขาคงเส้นคงวาอย่างมากมายและแน่นอนว่าความสำเร็จครั้งล่าสุดนั้นก็น่าจะทำให้มีคนเชียร์ให้เขาได้รางวัลลูกฟุตบอลทองคำมากยิ่งขึ้นไปอีก ทางนี้วันนี้เราจะมาฉลองเจาะลึกผลงานของทางจอร์จินโญ่ตลอดทั้งการเล่นเจ็ดนัดในทัวร์นาเมนต์ในศึกยูโร สองพันยี่สิบ กันสักหน่อยว่ายอดเยี่ยมแค่ไหนและก็ควรจะไปลุ้นรางวัลอันทรงเกียรติแข่งกับทาง Lionel Messi ดาวยิงชาวเจนไตได้หรือไม่ เรามาเริ่มจากข้อที่หนึ่งกันก่อนกันละกัน การผ่านบอล จอร์จินโญ่คนนี้รับบทเป็นห้องเครื่องที่กำหนดการขึ้นเกมรุกของทีมในบางช่วงด้วยซึ่งคนที่รับหน้าที่แบบนี้จำเป็นจะต้องผ่านบอลให้ดีเพื่อจะได้ไม่ทำให้คู่แข่งนั้นมีโอกาสฉกบอลไปลุ้นทำประตูและดาวเตะจากทางเชลซีนั้นก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเมื่อผ่านบอลเข้าเป้าถึง เก้าสิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยกันและมันก็ทำให้เขาเป็นนักเตะอิตาลีชุดนี้ที่ผ่านบอลเข้าเป้ามากที่สุดหากนับเฉพาะคนที่ลงเล่นห้านัดขึ้นไป นอกจากนี้ทางจอร์จินโญ่นั้นยังผ่านบอลระยะไกลเข้าเป้าเฉลี่ยแล้วสองครั้งต่อนัดกันอีกด้วยขณะเดียวกันนะฮะเขาก็มีค่าเฉลี่ยการผ่านบอลที่กลายเป็นจังหวะสำคัญหนึ่งหนต่อเกมแถมยังสามารถผ่านบอลเข้าไปในพื้นที่สุดท้ายได้ถึง ห้าสิบหก ครั้งซึ่งเขาก็เป็นคนที่ทำอย่างนั้นได้มากที่สุดของทีมชุดนี้เช่นเดียวกันทิ้งห่างมาโก้เวรติกับทางโจวานนี่ดิลอเรนโซที่ทำไปแล้วคนละสามสิบสามครั้งแบบเยอะที่สุดเลย ต่อมาข้อที่สองการครองบอลและการเลี้ยงบอล ตลอดทั้งรายการนี้จอร์จินโญ่นั้นจับบอลลั่นไปเพียงแค่ ศูนย์จุดหก ครั้งต่อเกมเท่านั้นซึ่งในบรรดากองกลางที่ลงเล่นอย่างน้อย ห้า เกมด้วยกันมันไม่มีใครอีกแล้วที่มีค่าเฉลี่ยด้านนี้น้อยไปกว่าเขาขณะเดียวกันก็ยังถูกนะฮะคู่แข่งฉกบอลไปจากเท้าเพียงแค่ ศูนย์จุดสาม หนต่อเกมกันอีกด้วยและก็เป็นอีกหนึ่งหมวดหมู่ที่ในกลุ่มกองกลางของอิตาลีด้วยกันไม่มีใครทำได้ดีกว่าเขาหากนับแค่บรรดาตัวหลักที่ลงเล่นน้อยกว่า ห้า เกม นอกจากนี้ทางจอร์จินโญ่นั้นยังเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งในรายการนี้ได้เฉลี่ยหนึ่งครั้งต่อเกมทำให้ในกลุ่มนักเตะอิตาลีด้วยกันเขาถือเป็นคนที่ทำได้ดีที่สุดนะฮะอันดับที่ห้าร่วมกับทางเอเมอร์สันและก็เวรติแต่เขาได้ลงเล่นมากกว่าสองคนนั้นหลังจากทางเอเมอร์สันลงเล่นไปแล้วสี่เกมส่วนทางเวรติได้ลงสนามห้านัดก่อนที่ทางจอร์จินโญ่ทั้งครองบอลได้เหนียวแน่นและก็เลี้ยงบอลได้ดีมันส่งผลให้คู่แข่งต้องเสียฟาวล์ให้กับเขาบ่อยตามไปด้วยโดยสุดท้ายแล้วจอร์จินโญ่นั้นสามารถเรียกฟาวล์ได้มากถึง สองจุดเจ็ด นัดต่อเกมนั่นถือว่าสูงสุดในบรรดาขุนพลอิตาลีชุดแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบ กันเลยทีเดียวนะ และข้อสุดท้ายนะผมเกมรับ นอกจากจะเป็นตัวกำหนดจังหวะเกมรุกแล้วนั้นจอร์จินโญ่เนี่ยก็ยังมีเกมรับที่แข็งแกร่งเพราะเขาสามารถสกัดแย่งบอลจากเท้าคู่แข่งได้เฉลี่ยแล้ว หนึ่งจุดเก้า ครั้งต่อเกมมากที่สุดกับอันดับสามของลูกทีมโรเบโต มัชชินีโดยสองคนที่ทำได้ดีมากกว่าเขาก็คือเวรัตติอยู่ที่ สามจุดหก ครั้งต่อเกมกับทางดิลอเรนโซ สามจุดสอง ครั้งต่อนัด ขณะเดียวกันจอร์จินโญ่ยังถือเป็นนักเตะอิตาลีนะฮะที่ตัดบอลแบบไม่ต้องพุ่งเสียบได้มากที่สุดในทัวร์นาเมนต์เพราะทำได้ถึง สามจุดหก